ฮัลโหลสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Puifaii day กันแล้วค่ะแต่ว่าเรื่องราวอย่างไรหนึ่งก็ว่า อีกแล้วนะคะจะว่ากิจกรรมนะคะเพราะว่ามีอย่างใดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวว่าเกี่ยวกับด้านหนึ่งพี่น้องชาวไทยทุกคนแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนจะบอกว่าจะเป็นโรงเรียนแห่งแรกมหาวิทยาลัยต่างๆ จะบอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็สนใจสวัสดีวิธีอาจจะว่ามีงานกิจกรรมแล้วก็สาย อะไรบ้างนะคะ จะเป็นกิจกรรมกีฬาสีแล้วก็กิจกรรมวันตรุษจีนแล้วก็วันสุนทรภู่ศาสตร์แห่งชาติด้วย นะคะนอกจากนี้จะเป็นวันคริสต์มาสวันเด็กวันพ่อวันแม่ประมาณนี้ทัศนศึกษาก็ได้นะคะจะว่าลองดูสังเกตซิมันไปได้ไหนอย่างไรนะคะจะว่าเราดูภาพบรรยากาศสดด้วยนะคะ ก็คือประทับใจที่สุดก็คืออยากได้ชัดเจนไส้ขึ้นเลยนะคะจะว่าลองฝึกไปเรื่อยๆจะที่พัฒนากันครั้งจะบอกว่าอย่างใดส่วนหนึ่งส่วนที่ว่าก็คือแต่ว่าภาพกายภาพของเราด้วยนะว่ามาไปได้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ว่าพี่น้องชาวไทยทุกคนจะแบบว่าอย่างอีกแล้วนะคะ ทั้งเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูพี่ๆน้องๆทั้งอาจารย์แล้วก็ผอ.ประมาณนี้ใช่ไหม ก็คือหลายคนสิเขาบอกว่าทำไมไม่บอกว่าอะไรนะคะก็ขอให้กำลังใจสู้ๆนะ ให้ทุกคนด้วยมาฝากด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวอีกนิดนึงเองนะคะ แต่ว่าเราเอ็นอยู่ว่าจะไปได้ของเกี่ยวกับว่ามันจะเป็นอย่างไรด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ จะสู่จะชอบ Puifaii day นะคะ ให้คอมเมนต์ให้กำลังใจ อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ซึ่งบอกว่าอย่างใดหนึ่งเราก็สร้างใจติดตามด้วยนะจ๊ะของเรานะคะ ซึ่งบอกว่าแชร์กด subscribe อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะของเรานะคะ ขออภัยทุกคน แล้วก็มีอย่างใดหนึ่งแล้วว่าสัปดาห์แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับไปเรื่อยไปเรื่อยจนถึงวันนี้นะคะ เพราะว่ามาไปได้ให้เอกลักษณ์สิ่งให้กำลังใจด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย